ป่นนำกันพี่น้องมาอืมกินลูกโดดน้ำคุยป่น อืมผัก ผักนางตังหญ้าโอ้ยนะ คั่วพริกป่น ป่นจับป่น เกลือไปนิดนึง คั่วคั่วจ้า คั่วเมนูมื้อนี้เป็นป่นป่นจ้า คั่วพริกกระเทียม เมนูคุณยาย อยากให้เพิ่นได้กินกระเทียมนำนะจ๊ะปกติก็ไม่ใส่เลย อย่างว่าแหละการทำอาหารไม่มีสูตรตายตัว อยากใส่อะไรก็ใส่เนาะพี่น้องจ๋าอ่ะคั่วคั่วไปจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะได้แล้ว มา ใส่โคกเลยจ้า ตำตำตำ ตำละเอียดประมาณนึงเลยจ้ะ ก็ ว่ามีแต่พริกอ่อนพริกอ่อนด้วยนี่ ใส่เนื้อปลา ปลาทูที่ ที่ ซื้อมากินเราเหลือด้วยจ้ะ เพราะคุณยายบ่กินของเก่าเราต้องมาแปรรูปจ้ะ <laughs> ต้องมาแปรรูปเอ้าเสียงกระได ตำตำ ตำปลาทูไม่เนื้อปลาทูก็เนื้อปลาดุกได้เป็น ที่เขากินเหลือนะ <laughs> นี่แหละของเรามีแต่พริกอ่อนบ่เผ็ดเลยจ้ะ เผ็ดบ่ได้เดี๋ยวคุณยายจะกินบ่ได้นี่น้ำปลาร้า โคเลโคเล โคเลโคเลเลย <laughs> เฮ็ดแบบบ่น่ะบ่ได้เฮ็ดแบบน้ำใสเด้ ทำแบบข้นๆจะได้ตุยได้โอ้มีกลางด้วย จะได้เอาคำเขาตุยเลยว่ะนะ เดี๋ยว ปรุงด้วยผงนัว ปรุงด้วยผงนัวกัน เดี๋ยวพอแล้ว ก็น้ำมะนาว นิดนึง ตัดรสเนี่ยมันเปรี้ยวนิดนึง นี่แหละแซ่บแล้ว นี่แหละเมนู คุณยาย <laughs> กินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง ไปลวกผักกัน เฮ็ดจางๆผมเลยพี่น้องบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเค็มเลย บ่อยากให้คุณยายกินเผ็ดไหม หน้าตาอย่างนี้แต่อร่อยนะ <laughs> หน้าตาอย่างนี้เฉยนะแต่อร่อยนะ ลวกผักกันพี่น้องนะ ผักขมผักขมผักตะมินผักตะมินก็คือตำลึงเด้อ ผักปังก็มีโอ้ ผักเยอะเลยมึง <laughs> โอ้ดูผัก โอ้ สวนผักคักๆเนาะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปแล้วเด้อ ใส่เกลือลงไปแล้ว ลวกผักลวกผักอืมลวกผักเด้อ โอ้ยผักขมผักขมใหญ่ ผักขมอะผักขมมันไหม ผักขมสีนะ ผักขมแดงเออผักขมแดง ลวกผักลวกผัก นี่เดี๋ยวเขายุบตัวลงแล้วก็บ่เหลืออย่างดอกพี่น้อง นี่แหละกินหมดเด้อนี่ แต่ว่าบ่หมดเด้อ เดี๋ยวมาลวกบ่มันบ่หมดเด้อพี่น้อง เราตั้งใจอยากกินผักเพื่อสุขภาพ <laughs> ดูน้ำเขาจะเป็นสีแร่ๆนี่แหละผักขม ผักขมแดง วิตามินเอสูงเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปเปื่อยสักหน่อยเดี๋ยวคุณยายจะได้เคี้ยวได้เนาะ มาผักขม เอาได้แล้วโอ้ อืม เฮ้ยจ้ะ นี่แหละ <laughs> ผักของเรา ของเราผักของเรา เอโอ้ อืม สำหรับง่ายๆ สำหรับบ้านๆนี่นะพี่น้องนะ มาเสร็จแล้ว โอ้ย นี่แหละเสร็จแล้วมากินข้าวกัน เสร็จแล้วจ้ากินข้าวกัน มาผักยาย มา สวัสดีนะคะยายปิกแฟนเพจ ข้าวกันพี่น้อง เสร็จแล้ว เมนูคุณยายยายอยากกินบักพริกด้วยนี่ ไม่จะกิน เอาบักพริกออกให้ยาย อันนี้ก็ผัก อืม ป่น ว่ามันป่นแล้วเขาเอิ้นหยัง ซ้ำป่นนั่นแหละน้ำพริกน้ำพริกโอ้เขาติดมือ <laughs> ติดมือเจ้าบ่ยายติดมือข่อยจ้ะ อืมยังหวันเลยบาด กุยพี่น้องมือก่อน กุยยังไงสิล่ะ อืมยายผักลวก เอาเอาหอมอย่าง อืม อุ้ยเอาไว้จำ ยาย เขาติดมือข่อย อืมผักก็ดีเลยนะ ผัก ยังง่ายๆอ่ะกิน ยังง่ายๆเลย ผักนุ่มๆ ผักก็นุ่มเลย แซ่บๆไปหน่อยอ่ะอืมแซ่บ ผักอันนี้แซ่บครับเนี่ย ผักผมแดงไหมอืม อืมแซ่บปะ แซ่บ มาหนังของกันกันนะคะขอบคุณที่การรับชม ขออนุญาตกินข้าวต่อจ้าบ๊ายบาย น่าเจอกันใหม่ค่ะ